เห็นบริบทสองขั้วที่ต่างกันขั้วหนึ่งก็คือ บ้านนอกที่ค่อนข้าง ยากจนนะฮะแล้วก็ไปเห็นสังคมเมืองกรุงที่ค่อนข้างมีความแตกต่างก็เลยมองว่า จริงๆแล้วเนี่ย ที่สุดของมนุษย์นะฮะก็นอกจากทำให้คนอื่นแล้วเนี่ยต้องไม่ลืมรากของตัวเองอันนั้นคือจุด point หลักที่ได้กลับมาที่บ้านทีนี้คำถามคือว่า เเราจะพัฒนาชุมชนเราจะสร้างอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เพราะว่าสร้างแล้ว เเขาเขาต้องอยู่ได้ด้วยอะไรก็เลยคิดว่าการสร้างไม่ใช่ประเด็นที่ยากแต่การที่จะทำให้มันยั่งยืน อันนั้นคือน่าสนใจกว่าก็เลยมองว่าการพัฒนาชุมชน จะต้องนำไปสู่การท่องเที่ยวชุมชนได้อย่างไร ก็ต้องนำสิ่งที่เรามีความถนัดและก็ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือศิลปะการออกแบบร่วมสมัยนะครับซึ่งผมเนี่ยมีความสนใจเรื่องนี้ก็เลยมองว่าถ้าเราเอ่อทำการพัฒนาชุมชนด้วยศิลปะร่วมสมัยและมันก็เป็นสิ่งใหม่ของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ศิลปะร่วมสมัยเนี่ยก็ไปถูกจริตกับคนอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีความพร้อมเรื่องฐานการเงินพอยที่สองก็คือ กลุ่มคนที่เป็นแนววัยรุ่นหรือฮิปสเตอร์เขาก็จะสนใจในเรื่องของ ไปหาจุดเช็คอินที่มันมีเรื่องของความอะไรนะมีความแปลกใหม่ก็คือศิลปะร่วมสมัยนำในเรื่องของการสร้างในเรื่องของความโดดเด่นอัตลักษณ์แบรนด์เข้ามาในชุมชนซึ่งอันนี้ผมก็ได้ได้ทำแล้วก็มีการร่วมมือกับเครือข่ายส่วนใหญ่เครือข่ายก็จะเป็นเครือข่ายที่มองในเรื่องของความยั่งยืนการที่เราพัฒนาพื้นที่นะครับนั่นแปลว่ามันทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ผู้คนมีโอกาส โอกาสแรกผมมองในเรื่องของการสร้างคนก่อนการสร้างคนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับทีนี้เมื่อเราทำให้เด็กมีโอกาสเด็กได้เรียนรู้ศิลปะทำอะไรเนี่ยมันก็มีทางเลือกของชีวิตนั่นแปลว่าเขาก็มีพื้นที่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอ่อเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตนิยามของมันคือ เอ่อเอาบ้านนะครับบ้านเนี่ยบ้านอายุเจ็ดสิบปีมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งความหมายคือว่า บ้านทุกหลัง สามารถเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์ได้ถ้าทำแบบนี้ได้แปลว่ามันจะเกิดการท่องเที่ยวชุมชนทั้งประเทศเลยนะครับอันนี้คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนก็คือเราอยู่ในท่ามกลางชุมชนเราทำงานกับชุมชนนะครับมีชีวิตก็คือว่าการที่ทำให้คนนอกพื้นที่เข้ามา และเมื่อเข้ามาเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำดีไซน์เข้ามาเออมันก็จะเกิดรายได้ เมื่อเมื่อเกิดรายได้เขาก็มีมีมีรอยยิ้มมีความสุข นั่นก็คือที่มาของคำว่ามีชีวิตที่เนี่ยเราเรียกว่าเป็นศูนย์สร้างแรงบันดาลใจ เวลาทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ มันต้องทำให้พื้นที่เป็นศูนย์สร้างแรงบันดาลใจ ของผมก็คือ โลโก้สู่เลอค่าทำสิ่งที่เป็น บ้านๆหรือสิ่งที่ แบกกระดิน สิ่งที่คน ไม่สนใจ สิ่งที่คนมองข้าม เราจะทำสิ่งที่ เหล่านี้ให้มันดูเลอค่าได้อย่างไร
จิตมุ่งมั่นสำนึกรักบ้านเกิด ถือกำเนิดแปลงบ้านงานยิ่งใหญ่ ทรงนาคาสร้างบึงกาฬระบือไกล นำเอกลักษณ์ไทยสู่สายตาอารยชน